กลับเข้ามาพบกับรายการ Vintage Hit Song กันต่อนะครับ
ส่วนในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ครับ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรพร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดพระศรีรัตนมหาธาตุราชวรวิหารเพื่อทรงสักการะบูชาพระพุทธชินราช ในการนี้พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงเปลื้องเครื่องราชอิสริยาภรณ์อันเป็นโบราณมงคลนพรัตน์ ราชวราภรณ์ถวายคล้องที่นิ้วพระหัตถ์พระพุทธชินราช สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงเปลื้องผ้าทรงสะพักถวายพระพระพุทธชินราชเป็นพุทธบูชา พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในการถวายสังวาลนพรัตน์ ราชวราภรณ์แด่พระพุทธชินราชอีกด้วย
และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่ทางรายการ Vintage Hit Song นำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังให้ติดตามกัน วันนี้เวลาหมดหมดเวลาครับขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ